สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันนะครับ กับสวนเกษตรข้างบ้านแบบพอเพียงตามรอยพ่อคือเก่านะครับมื้อนี้นะครับ อ่า ได้หมากเขาเอิ้นหยังก็ เอ่อหมากยางนะครับต้นยางยางนานะครับ ได้มาก็สิมาเพาะนะครับอ่าวิธีการเพาะก็คือง่ายๆนะครับเราไปหาเก็บอ่ายางนานะครับ จาก ตามต้นมันครับต้นที่มีขนาดใหญ่นะครับ วิธีเก็บก็คืออ่าเราไปเก็บเอาที่มันหล่นลงมานะครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ มาเตรียมที่เห็น แต่ตอนนี้ผมเพาะไว้แล้วนะครับ ผมเพาะวิธีการเพาะก็ง่ายๆนะครับ คือเราได้ยางนามาเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดปีกมันออกนะครับ ตัดปีกที่เป็นปีกตรงนี้นะครับ เป็นปีก เวลามันปลิวลงมามันจะหมุนลงมานะครับ ตัดปีกออกแล้วนะครับเราก็เอามาแช่น้ำ นะครับแช่ใส่น้ำใส่ถังไว้นะครับแช่ไว้จักสองคืนนะครับสองมื้อสองคืนนะครับแช่ไว้สองมื้อสองคืนนะครับ อ่าพอให้มันน้ำมันซึมเข้าไปข้างในนะครับ แต่ก็เอามาหมักไว้นะครับ โดยใส่ ถังโฟมก็ได้นะครับ หรือว่า จะเป็นถังสีเป็นถังเป็นคุก็ได้นะครับ เราก็หมักใส่ไว้แล้วก็ เอาผ้าชุบน้ำปิดไว้ แต่ว่าผมใส่กระสอบปิดไว้นะครับ ก็ หมักไว้รดน้ำ ยามมื้อเช้านะครับ เบิ่งว่ามันแห้งบ่แห้งนะครับ ถ้ามันแห้งเราก็รดนะครับ เรารดให้มันชุ่มอยู่ตลอดนะครับ ประมาณเจ็ดมื้อนะครับ มันก็สิออกงอกมาครับ หมักไว้จั่งซี้นะครับ ผมเก็บมานะครับ ถ้าประมาณ เจ็ดมื้อนะครับ มันก็สิออก แตกแท่งแท่งหากออกมาครับ แท่งแท่งรากนะครับ แท่งรากออกมาลักษณะนี้ นี่ครับ อันนี้มันหน่อยเนาะนี่แท่งรากนี่นี่คือมัน บ่บ่ครบเจ็ดมื้อเต็มนะครับ หากที่มันยาวๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ครับ นี่คือ
มันยอดมาก
รากนะครับ เป็นรากของ ต้นยางนะครับ กับวิธีการเพาะง่ายๆนะครับบ่ต้องบ่บ่ได้เพาะยากนะครับ หลังจากมีรากจังซี่แล้วนะครับเราก็เอาลง ใส่เพาะใส่ถุงดำนะครับถุงดำกับตัวนี้นะครับ ที่ผม ถุงเพาะผมผมเฮ็ดไว้เรียบร้อยนะครับเราก็วิธีการลงก็คือ อ่ะ บ่ยากนะครับเราก็ จิ้มนะครับ จิ้มให้เป็นรู เอ้าถ่ายมือเดียวก็สิเบิ่งยากหน่อยนะครับ อ่าจิ้มเป็นรูแล้วนะครับ เราก็หัน รากมันครับ รากตัวที่เป็นขาวๆนี่นะครับ ลงในลงไปใน รูที่เราจิ้มนะครับ แล้วก็บีบ บีบปิดไว้เลยนะครับ โอเคครับ ปิด ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปก็รอนะครับรดน้ำเช้าแลงนะครับ ให้มัน แตกยอดแตกใบออกมานะครับ ก็ให้มันต้นสูงประมาณสัก คืบกว่านะครับ คืบกว่าเราก็สามารถเอาไปลงปลูกได้นะครับ ให้ต้นมันเบิ่งลักษณะต้นมันออกเป็น ออกเป็นดอก มันเป็นเขียวอ่อนนะครับ ออกแก่ๆหน่อยแล้วเราค่อยไปปลูกนะครับ เพราะว่าถ้ามันน้อยหลายเอาไปปลูกมันก็ตายคือเก่านะครับ นั่นก็คือวิธีการเพาะนะครับ ยางนานะครับง่ายๆนะครับบ่ได้บ่ได้เพาะยากนะครับ เราเก็บมาเองได้นะครับบ่ต้อง อ่าบ่ต้องไป ซื้อต้นพันธุ์จากเขานะครับว่าแต่มีต้น ยางนะครับต้นยางไงเราก็ไปหาเลย นะครับเก็บช่วงนี้นะครับช่วงที่มันหล่นนะครับ อ่าล่มฤดูแล้งผ่านไปหลายล่มแล้วนะครับช่วงนี้เขาไปเก็บเนี่ยมันสิงอกง่ายนะครับเพราะว่ามันแก่เต็มที่นะครับ แต่ว่าถ้าล่มแรกๆที่มันพัด หล่นลงมาน่ะ หน่วยมันแก่นะครับเก็บมามันก็อาจจะบ่บ่บ่งอกนะครับแต่ตัวนี้คือ ผมเก็บมานี่มัน มันแก่แล้วนะครับ มันก็เลยอ่า ก็สิงอกเร็วอยู่นะครับเริ่มงอกมาเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือบ่ทันเจ็ดมื้อเต็มนะครับมันเริ่มสิออกเรื่อยๆแล้วเราก็สิหมักไว้ที่ตลอดนะครับคอยออกมาเรื่อยๆนะครับมันสิออกแท่งมาทีละ มันก็สิบ่บ่บ่พร้อมกันปานใดนะครับ อ่ะก็คอยเปิดเบิ่งซุมื้อนะครับถ้ามันยาว ก็จังผมให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับคือมันยาวลักษณะนี้แล้วครับเราก็มาสามารถ เอามาลงได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ ให้เบิ่งวิธีการ เพาะ นะครับ ซ้ำนี้นะครับอ่าเที่ยวนาเดี๋ยวผมสิบ่ลงให้เบิ่งว่าหลังจากที่เอาลงใส่ถุงดำแล้ว อ่าต้น เขาสิใหญ่ส่ำใดนะครับใช้เวลาจักมื้อนะครับในการที่ว่า ออก เขาเอิ้นว่า แทงยอดออกมานะครับจนเขาสิสลัดไอ้เม็ดออกนะครับ เขาสลัดเม็ดออกนี่ สิใช้เวลาจักมื้อเดี๋ยวเอามาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับสิถ่ายเบิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ